ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด อุดไวอา ท่าเรืออยู่ใกล้ทวีปแอนตาร์กติกมากที่สุด ทำหน้าที่ในการขนถ่ายสินค้าและส่งเสบียงให้เรือที่มุ่งหน้าไปแอนตาร์กติกา อย่างไรก็ตาม ท่าเรือขนาดค่อนข้างเล็ก มีท่าเทียบเรือพาณิชย์หนึ่งแห่งและท่าเทียบเรือส่งน้ำมันอีกหนึ่งแห่ง รวมมีที่จอดเรือไม่ถึงสิบแห่ง ช่วงฤดูท่องเที่ยวที่จอดเรือมักไม่เพียงพอ มีเรือหลายลำต้องจอดทอดสมอหน้าน้ำชายฝั่ง ต้องขนถ่ายโดยเรือเฟอร์รี่ เวลานี้ที่จอดเรือเกือบเต็มพื้นที่ ส่วนใหญ่เป็นเรือวิจัยที่ชักธงชาติต่างๆ นอกจากเรือนอร์ดิก จีน สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย เนื่องจากช่วงหลายวันที่ผ่านมา ช่องแคบเด็กมีคลื่นลมรุนแรง เรือวิจัยเหล่านี้รอเวลาออกเดินทางจากอุดไวอา เรือสำราญและเรือวิจัยจำนวนมากที่คาบสมุทรแอนตาร์กติกา และหมู่เกาะต่างๆ กำลังรอเวลาเดินทางกลับเช่นกัน เมื่อสมาชิกทีมวิจัยและนักท่องเที่ยวกลุ่มสุดท้ายกลับจากแอนตาร์กติกามาถึงอุดไวอา ฤดูการท่องเที่ยวแอนตาร์กติกาปีนี้จะสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการ หลังช่วงพีคที่สุดผ่านไป ท่าเรืออุดไวอาแทบจะไม่มีเรือสำราญเชิงพาณิชย์มาจอดเทียบท่าอีกอย่างน้อยเป็นเวลาหกเดือน เหลือเพียงเรือบรรทุกสินค้าและเรือวิจัยจากประเทศต่างๆเท่านั้น รถตู้โดยสารขับตรงมาถึงท่าเรือ จอดหน้าเรือวิจัยกลุ่มประเทศนอร์ดิก เมื่อเห็นรถตู้กลับมา ชายหลายคนลงจากเรือทักทายเย่เฉินและคณะอย่างอบอุ่น พวกเขาค่อนข้างประหลาดใจที่ผู้เชี่ยวชาญด้านอุตุนิยมวิทยาทั้งสี่คนจะเป็นชาวเอเชีย แต่หัวหน้าของพวกเขาเตือนไว้ก่อนหน้านี้ ตัวตนของบุคคลทั้งสี่นั้นเกี่ยวข้องกับความลับของรัฐ ไม่อนุญาตให้พวกเขาสอบถามรายละเอียด ดังนั้นแม้จะประหลาดใจ แต่พวกเขาแสดงความเป็นมืออาชีพอย่างยอดเยี่ยม ไม่ถามคำถามใดชายคนหนึ่งอายุราวห้าสิบปีก้าวออกมา พูดกับเย่เฉินว่า สวัสดีคุณลูอิส ฉันชื่อจอห์นทอเรสัน กัปตันเรือวิจัยอีเลียตของกลุ่มประเทศนอร์ดิก คุณเรียกฉันว่าจอห์นก็ได้ ยินดีต้อนรับสู่เรือพร้อมสุภาพสตรีทั้งสามท่าน เย่เฉินค่อนข้างประหลาดใจ คิดไม่ถึงเรือวิจัยเพียงลำเดียวของกลุ่มประเทศนอร์ดิกจะชื่ออีเลียต ตั้งชื่อตามราชวงศ์ดูเหมือนกลุ่มประเทศนอร์ดิกจะให้ความเคารพราชวงศ์มากกว่าระบอบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญประเทศอื่น ทันทีที่ได้พบกับจอห์นทอเรสัน เย่เฉินจับมือตอบด้วยความสุภาพ กล่าวว่า สวัสดีกัปตันทอเรสัน ฉันต้องรบกวนคุณแล้ว จอห์นไม่แน่ใจ เย่เฉินและผู้เชี่ยวชาญด้านอุตุนิยมวิทยาของเขามาจากหน่วยงานใดในนอร์ดิก แต่พวกเขาได้รับคำสั่งอย่างชัดเจน ห้ามถามคำถามมากเกินไป ห้ามแทรกแซง ให้อำนวยความสะดวกให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ดังนั้น เขาคิดว่าเย่เฉินและพวกอาจมาจากกองทัพ แต่กลับมีความรู้สึกคลุมเครือว่ามีบางอย่างผิดปกติ ทหารจากผู้อพยพนั้นหายาก เหตุใดมีชาวเอเชียหลายคนมาพร้อมกันได้ เย่เฉินสังเกตเห็นแววสงสัยในดวงตาของเขา คิดว่าหลังจากขึ้นเรือ เขาจะหาโอกาสให้คำแนะนำทางจิตวิทยาแก่ทุกคนบนเรือเพื่อขจัดปัญหาในอนาคต แก้ไขปัญหาให้จบสิ้นในทีเดียว เรืออีเลียตเป็นเรือวิจัยตัดน้ำแข็งที่เพิ่งปล่อยลงน้ำได้ไม่ถึง ห้า ปี เรือลำนี้มีระวางขับน้ำ หนึ่งหมื่นสองพัน ตัน มีความสามารถทำลายน้ำแข็งระดับ สาม สามารถแล่นผ่านชั้นน้ำแข็งหนาถึง หนึ่งจุดห้า เมตรได้โดยไม่มีอุปสรรค สามารถปฏิบัติการในน่านน้ำที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็งตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นในแอนตาร์กติกหรืออาร์กติก หลังขึ้นเรือ กัปตันนำทั้งสี่คนเยี่ยมชมสิ่งอำนวยความสะดวกและผังเรือ เรือลำนี้มีขนาดใหญ่ มีห้องปฏิบัติการมากกว่า สิบ ห้อง นอกเหนือจากห้องเครื่องยนต์และห้องเก็บสินค้าด้านล่าง รวมถึงห้องอาหาร ห้องสมุด ห้องออกกำลังกาย ทั้งสี่คนเดินตามกัปตันไปห้องพักลูกเรือ มีห้องพักมากกว่า สี่สิบ ห้อง แบ่งเป็น สาม ประเภท ห้องเดี่ยว ห้องคู่ และห้องรวม สี่ คน เจ้าหน้าที่วิจัยได้พักในห้องเดี่ยวหรือห้องคู่ ขณะลูกเรือทุกคนนอกจากกัปตันและต้นหนเรือต้องพักในห้อง สี่ คน ภารกิจหลักของการเดินทางไปแอนตาร์กติกาครั้งนี้คือการขนส่งเสบียงและอพยพนักวิจัยจากสถานีวิจัย ดังนั้นบนเรือทั้งลำจึงมีคนประมาณ ยี่สิบ คน เมื่อรวมพวกเย่เฉินกับพวกยังไม่ถึง สามสิบ คน เย่เฉินและหลินหวานเออเลือกห้องเดี่ยว ส่วนหยุนรูเกอและซ่งรูอี้คุ้นเคยการพักห้องเดียวกันจึงเลือกห้องคู่ แน่นอนห้องพักเรือวิจัยไม่หรูหราเท่าเรือสำราญเชิงพาณิชย์ที่ล่องขั้วโลก แต่สะอาดและเป็นระเบียบ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน รวมถึงห้องน้ำส่วนตัว น้ำอุ่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และฝักบัวอาบน้ำ ซึ่งเพียงพอสำหรับพวกเขาทั้งสี่คน หลังช่วยพวกเขาจัดของเข้าที่ กัปตันกล่าวว่า พวกคุณพักผ่อนกันก่อน อาหารเย็นจะเสิร์ฟในอีกหนึ่งชั่วโมง จะมีประกาศเมื่อเริ่มอาหารเย็น เมื่อได้ยินให้ตรงไปที่ห้องอาหารได้เลย เย่เฉินพยักหน้า จากนั้นใช้พลังวิญญาณเล็กน้อยบอกกัปตันว่า อย่าลืมให้เจ้าหน้าที่ทุกคนมาที่ห้องอาหาร ฉันอยากพบทุกคน กัปตันตกลงทันที ยิ้มพลางกล่าวว่า ไม่มีปัญหา วางใจได้ ฉันจะเรียกทุกคนมาให้ครบ เย่เฉินพยักหน้า กล่าวว่า เช่นนั้นคุณไปทำงานเถอะ ไว้พบกันที่ห้องอาหาร ได้ พบกันที่ห้องอาหาร หลังกัปตันจากไป เย่เฉินพูดกับหญิงสาวทั้งสามว่าหลังโดยสารเที่ยวบินที่ยาวนานเช่นนี้ทุกคนคงเหน็ดเหนื่อยพอสมควรกลับไปเก็บกระเป๋าพักผ่อนที่ห้องพักเถอะต้องรออีกสี่หรือห้าวันกว่าเรือจะออกเรือเดินทางอีกสามวันรวมแล้วอย่างน้อยอีกเจ็ดวันกว่าจะได้ลงจากเรือหยุนรูเกอกล่าวว่าคุณเย่ฉันสังเกตเห็นลูกเรือดูเหมือนประหลาดใจที่เห็นพวกเราบางที่มีคนเอเชียสี่คนมาพร้อมกันอาจทำให้พวกเขาสงสัยมีความเสี่ยงไหมฉันกับรูอี้ไม่เป็นไรแต่กังวลว่าที่อยู่ของคุณหนูหลินจะถูกเปิดเผยบนเรือลำนี้มีกล้องวงจรปิดอยู่ทุกที่เย่เฉินยิ้มกล่าวว่าฉันสังเกตเห็นเหมือนกันแต่ไม่ต้องกังวลฉันให้กัปตันเรียกทุกคนมาทานอาหารเย็นพร้อมกันจะให้คำแนะนำทางจิตวิทยาแก่พวกเขาให้พวกเขาอำนวยความสะดวกให้เราและไม่เปิดเผยที่อยู่ของเราให้ใครทราบส่วนเรื่องกล้องวงจรปิดง่ายมากฉันจะให้ช่างเทคนิคใช้ เอ ไอ ประมวลผลแก้ไขภาพจากกล้องวงจรปิดลบร่องรอยพวกเราทั้งหมดโดยวิธีนี้คุณแทบไม่มีอะไรต้องกังวลหยุนรูเกอโล่งใจยิ้มพลางกล่าวว่าเมื่อคุณเย่คิดไว้เรียบร้อยฉันก็จะไม่กังวลอีกต่อไปเย่เฉินพยักหน้ายิ้มพูดว่าหลังอาหารเย็นพวกคุณสองคนสามารถพักผ่อนและปิดด่านในห้องตัวเองหรือจะมาปิดด่านร่วมกับฉันก็ได้หลายวันนี้ไม่ควรออกจากห้องส่วนคุณหนูหลินสามารถให้คนนำอาหารมาส่งที่ห้องต้องการทานอะไรก็สั่งไปพวกเขาจะให้บริการคุณอย่างเต็มที่หลินหวานเออถามน้ำเสียงลังเลถ้าพวกคุณปิดด่านร่วมกันฉันขออยู่ร่วมห้องเดียวกับพวกคุณได้ไหมฉันรู้สึกไม่สบายใจหากต้องอยู่คนเดียวเย่เฉินยิ้มกล่าวว่าได้สิไม่มีปัญหา บทที่ เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบแปด เมื่อเย่เฉินและพวกทั้งสี่กลับไปพักผ่อนที่ห้องพักบนเกาะแห่งหนึ่งห่างจากเมืองอุตไวอาประมาณ สามพัน กิโลเมตร อูเฟยเยี่ยนนั่งขัดสมาธิในห้องส่วนตัวของเธอเบื้องหน้าเธอมีหินหยกห้าก้อนที่มีรูปร่างและขนาดแตกต่างกันเธอใช้ทักษะฝึกลมหายใจดูดซับพลังวิญญาณล้ำค่าจากหินหยกทั้งห้าก้อนจบจนกระทั่งพลังวิญญาณทั้งหมดในหินหยกถูกดูดซับจนหมดสิ้นหินหยกทั้งห้าตระกูลอูรวบรวมอย่างยากลำบากจากทั่วโลกมามอบให้แก่เธอเป็นพิเศษตลอดสามร้อยปีที่ผ่านมาอูเฟยเยี่ยนไม่เคยหยุดค้นหาสมบัติวิเศษหายากหินวิญญาณและสิ่งของวิเศษต่างๆทั่วโลกช่วงแรกเธอได้รับผลตอบแทนมหาศาลสิ่งของมีค่าถูกส่งมาให้ไม่ขาดสายสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้เธอเข้าสู่ระดับนีหวานกงเพิ่มระดับการบ่มเพาะของตนเองเท่านั้นแต่ยังสามารถช่วยให้เธอรวบรวมและสร้างกองทัพผู้บ่มเพาะของตนเองแต่ยิ่งความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นสมบัติหายากเหล่านี้หายากมากขึ้นเรื่อยๆสมบัติทางธรรมชาติต้องใช้เวลาหลายพันหรือหลายหมื่นปีในการพัฒนาเพราะผลกระทบจากสภาพอากาศและวิธีการดำเนินชีวิตมนุษย์ที่เปลี่ยนแปลงไป พวกมันค่อยๆหายไปก่อนจะก่อรูปร่างสำเร็จ ในยุคสิ้นสุดแห่งธรรม สมบัติทางธรรมชาติหายากอยู่แล้ว และส่วนใหญ่เสื่อมสลายก่อนจะก่อรูปร่างสำเร็จ ยิ่งทำให้หายากมากขึ้นไปอีก ช่วงหลายปีมานี้ สมุนไพรสำหรับการปรุงยาเม็ดเริ่มหายากขึ้น ส่วนหินวิญญาณที่สามารถดูดซับพลังวิญญาณโดยตรง ยิ่งหายากยิ่งกว่า ด้วยระดับการบ่มเพาะปัจจุบันของอูเฟยเยี่ยน แม้หินวิญญาณห้าก้อน หรือแม้แต่ห้าสิบก้อนก็ไม่ช่วยอะไรได้มากนัก ดังนั้น ความรู้สึกไร้พลังในการบ่มเพาะของเธอค่อยๆทวีความรุนแรงมากขึ้น เธอทราบตนเองเข้าสู่ช่วงหนึ่งในห้าสุดท้ายของชีวิต หากเธอไม่ได้รับประทานยาเม็ดขจีนิรันดร์ แม้เธอจะมีอายุร้อยปี คงจะเหลือเวลาอีกเพียงแปดสิบปี เหลือเวลาไม่ถึงร้อยปี เป็นช่วงเวลาแสนสั้น หากเธอไม่สามารถจับตัวลินหวานเอ๋อได้รับแหวนของอาจารย์ เธอต้องเผชิญหน้ากับความตายแน่นอน แต่แม้เธอจะจับตัวลินหวานเอ๋อได้ แล้วจะเป็นอย่างไร การจับตัวเธอได้ไม่ได้รับประกันว่าจะได้แหวนมา แม้จะได้แหวนมา เธอก็ไม่รู้จะพบยาเม็ดร้อยแปลงพันหวนคืนหรือไม่ หากมีแต่สูตรยาแต่ไม่มียาเม็ดยิ่งยุ่งยากกว่าเดิม เธอจะรวบรวมสมุนไพรเพื่อปรุงยาเม็ดร้อยแปลงพันหวนคืนได้ครบหรือไม่ แม้เธอรวบรวมสมุนไพรได้ครบ ระดับการบ่มเพาะของเธอมากเพียงพอจะปรุงออกมาได้หรือไม่ แต่ละปัญหายิ่งลดโอกาสความสำเร็จลงมาก ยิ่งไปกว่านั้น เบื้องหลังผู้ชิงหุ้ยมีศัตรูลึกลับ เป็นระเบิดเวลาที่พร้อมระเบิดได้ทุกเมื่อ กล่าวโดยสรุป อูเฟยเยี่ยนเริ่มไม่แน่ใจมากขึ้นเรื่อยๆ เธอจะมีชีวิตอยู่ต่ออีกห้าร้อยปีได้หรือไม่ ยิ่งคิดถึงศัตรูลึกลับผู้นั้น ยิ่งทำให้เธอวิตกกังวลมากขึ้น เธอจึงเรียกอูเทียนหลินที่ปรึกษาที่เธอไว้วางใจที่สุดมาทันที ถามว่าการสืบสวนในโมร็อกโกเป็นอย่างไร พบเบาะแสของบุคคลนั้น หรือนักรบไร้ชีวิตเหล่านั้นบ้างหรือไม่ อูเทียนหลินตอบด้วยความละอายใจ อิงจู ผู้น้อยส่งหลายทีมไปสืบสวนในโมร็อกโก แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่พบเบาะแสใด คนเหล่านั้นดูเหมือนหายไปในอากาศ เราไม่พบร่องรอยใด ทั้งในท่าเรือสำคัญ ด่านชายแดน หรือตามเส้นทางการขนส่งภายในโมร็อกโก อูเฟยเยี่ยนบดหินหยกที่สูญสิ้นพลังวิญญาณเป็นผงด้วยความโกรธแค้น พูดอย่างเย็นชาว่า เป็นไปได้อย่างไร คนนับพันหายไปในพริบตา ไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ กองไฟแม้จะถูกเผาหมดสิ้นอย่างน้อยต้องเหลือเถ้าถ่าน อูเทียนหลินถอนหายใจ ตอบว่า อิงจู ศัตรูของเราเป็นองค์กรที่ทรงพลังมากแน่นอน พวกเขาไม่เพียงแต่มีผู้บ่มเพาะที่แข็งแกร่ง ยังมีขีดความสามารถในการต่อสู้สมัยใหม่น่าเกรงขาม ปืนต่อต้านอากาศยานในไซปรัสเป็นหลักฐานดีที่สุด วิธีการปฏิบัติการของพวกเขาระมัดระวังอย่างยิ่ง แทบไม่ทิ้งร่องรอยใด การติดตามพวกเขาไม่อาจสำเร็จในระยะเวลาสั้นๆ อูเฟยเยี่ยนกัดฟันกรอด ถามเขาอีกครั้ง นับตั้งแต่การถ่ายเลือดครั้งใหญ่พบร่องรอยของศัตรูบ้างไหม อูเทียนหลินส่ายศีรษะ กล่าวว่า อิงจู ผู้น้อยเพิ่มจำนวนยามและการเฝ้าระวังที่ด่านหน้าแต่ละแห่ง จนถึงตอนนี้ยังไม่พบสิ่งผิดปกติหรือบุคคลต้องสงสัยใดใกล้เข้ามา เชื่อว่าศัตรูทราบแผนการปรับเปลี่ยนสายเลือดครั้งใหญ่แล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงไม่กล้าเสี่ยงโจมตีฐานของเราอีก อูเฟยเยี่ยนถอนหายใจ ข้อเท็จจริงที่พวกเขาหยุดโจมตีฐานของเรา พิสูจน์ว่าแผนการปรับเปลี่ยนสายเลือดครั้งใหญ่ของเราได้ผลมาก แต่ก็เป็นการตัดเส้นทางของศัตรู ฉันเกรงว่าตอนนี้พวกเขาคงยอมแพ้ หลังจากนี้เราอาจจะตามจับพวกเขาไม่ได้อีก อูเทียนหลินคุกเข่าข้างหนึ่ง ประสานมือกล่าวว่า อิงจู ผู้น้อยขอกล่าวคำพูดล่วงเกิน อูเฟยเยี่ยนพยักหน้าอนุญาต กล่าวว่า คุณพูดเถอะ อูเทียนหลินกล่าวว่า อิงจู หากตอนนี้ศัตรูยอมถอดใจ แม้เราไม่สามารถแก้ไขความสูญเสียหรือแก้แค้นการโจมตีเหล่านี้ได้ แต่อย่างน้อยเราจะไม่ต้องเสียสมาธิไปกับพวกมันอีก สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือการจับตัวหลินหวานเออให้ได้โดยเร็วที่สุด ส่วนเรื่องอื่นค่อยว่ากันภายหลัง ท่านคิดอย่างไร อูเฟยเยี่ยนนิ่งเงียบไปนานก่อนจะพยักหน้าพูดว่า คุณพูดไม่ผิด การสูญเสียเล็กน้อยตอนนี้ไม่นับเป็นอย่างไร อีกฝ่ายก็เป็นผู้บ่มเพาะเช่นกัน หลายสิบปี หรือกระทั่งร้อยปียังคงอยู่ หากฉันสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องยาเม็ดร้อยแปลงพันหวนคืนได้ ต่อไปข้างหน้ายังมีโอกาสมากมายค่อยๆตามหาและฆ่าพวกมันทีละคน เมื่อถึงจุดนี้ สีหน้าเธอเปลี่ยนเป็นดุร้าย ส่งเสียงคำรามว่า ฉัน อูเฟยเยี่ยน ภาคภูมิใจในตัวเองเสมอ ยอมรับความสูญเสียชั่วคราวได้ แต่ฉันจะไม่ยอมทนทุกข์เงียบๆ ใครก็ตามที่ล่วงเกินฉันจะต้องชดใช้ราคาพันหมื่นเท่า จากนั้น เธอกล่าวน้ำเสียงเย็นชาว่า ส่งคำสั่งฉันออกไป สมาชิกตระกูลอูทั้งหมด คนของทำเนียบผู้ว่าการ ทหารม้าองครักษ์ ให้ทำทุกวิถีทางตามหาที่อยู่ลินหวานเออ ใครก็ตามที่พบลินหวานเออจะได้รับรางวัลอายุยืนยาวร้อยปี ทรัพย์สินพันล้าน คนที่จับลินหวานเออได้ ครอบครัวทั้งหมดจะได้รับอายุยืนยาวเพิ่มอีกร้อยปี